สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานฟังก์ชัน Freestyle Modeling ในซอฟต์แวร์ Creo Parametric นะครับ ซึ่ง ผมจะทำการออกแบบถังน้ำมันของ มอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะเปิด part ที่เป็น Sub Assembly ของ มอเตอร์ไซค์ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็ ทีเนี้ยผมก็จะมา activate ชั้นที่เป็นฐาน ของถังน้ำมันนะครับ ก็คือ part นี้ ตอน activate เราก็ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่ง activate นี่นะครับ เวลาเราจะทำการ edit แก้ไขใดๆมันก็จะอยู่ในชั้นนี้ นะครับ ต่อมานะผมก็จะโชว์ sketch ที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะเริ่มออกแบบ โดยใช้คำสั่ง freestyle นี่นะครับ จากนั้นผมก็ดึง geometry ที่เป็นทรงกลมนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการ จับยืดจับหด ตัวทรงกลมตัวนี้นะครับ จนกระทั่งได้รูปเป็นโครงฐานน้ำมันนะครับ ซึ่งเรามาดูกันว่า มันจะทำได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะปรับวิว ผมจะซ่อน part ที่เป็นฐานนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ มองเห็น ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการ hide จากนั้นผมก็คลิกครอบเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อน จนกว่าจะได้รูป ที่ต้องการนะครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยเรายังสามารถแบ่งครึ่ง รูปทรงได้ด้วยนะครับ โดยการคลิกที่เส้นใดเส้นหนึ่ง แล้วก็ ใช้คำสั่ง split เนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะแบ่งให้เราเป็น2ส่วน ต่อมานะครับ มากไปกว่านั้น เราก็ยังสามารถสั่งให้2ส่วนที่เราแบ่งไปเนี่ย สมมาตรกันด้วย โดยการคลิกครอบที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror จากนั้นก็เลือกแกนอ้างเลือก plane อ้างอิงนะครับ ในที่นี้ผมให้เป็นแกน Z ทีเนี้ย เวลาเราจะทำการ ปรับยืดอะไรเนี่ย ถ้าเราปรับแค่ด้านเดียวเนี่ย อีกด้านหนึ่งมันก็จะปรับตามด้วย ให้คล้อยตามกันนะครับ ต่อมานะครับ เรายังสามารถ ทำการเพิ่มเนื้อได้ด้วยนะครับ หรือที่เรียกว่า extrude เราก็ทำการ แค่คลิก plane ที่เราต้องการจะเพิ่มเนื้อนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude มันก็จะเพิ่มเนื้อออกมาให้ จากนั้นเราก็ทำการปรับ ก็ทำการ split ก็ได้นะครับ ให้มันเลื่อนมาต่ำนิดนึงนะครับ ผมก็คลิก Ctrl แล้วก็ เลือกเส้น4เส้น นะครับ หลังจากนี้ผมจะขออนุญาตกรอนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงถังน้ำมันที่เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ พอเราพอใจแล้วก็ คลิกโอเค ออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยครับผมก็ จะทำการทำให้ Surface ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ กลายเป็นของแข็ง ผมก็คลิกที่ Freestyle นะครับ ก็คือรูปทรงที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ แล้วก็คลิก Solidify เพื่อให้มันเป็นของแข็งนะครับ จากนั้นมันก็จะ ขึ้นมาว่า Fill with Solid นะครับ แล้วก็ติ๊กโอเคไป จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเชื่อมระหว่าง ผิว Freestyle นี้กับ ตัวฐานนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง boolean operation นะครับ แล้วก็ เลือก fuel tank ตรงนี้นะครับ ก็คือ รูปทรงที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมากับตัวฐานนะครับ จากนั้น มันจะมีให้เลือกระหว่าง merge กับ subtract ผมก็เลือก merge เพื่อให้มันรวมกัน จากนั้นก็ติ๊กโอเคนะครับ ทีเนี้ย ชิ้นส่วน 2 ชิ้นก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ทีเนี้ย ผมก็อยากจะ ทำขอบที่เชื่อม ระหว่าง ชิ้นงาน 2 ชิ้นนะครับ ให้มันเป็น ขอบโค้งนะครับ ผมก็ทำเหมือน part modeling ทั่วไปครับ คลิกคำสั่ง round แล้วก็เลือกขอบที่ต้องการนะครับ อันนี้ผมอยากให้เป็น 5 นะครับ ก็ติ๊กโอเค มากไปกว่านั้นนะครับ ผมก็ ยังอยากที่จะทำพวก ฝาเปิดด้วยนะครับ ผมก็ยังสามารถทำได้โดยใช้คำสั่ง copy geometry ตรงนี้นะครับ และผมก็เลือก ไฟล์ข้างนอกนะครับ ที่เป็นผม ที่ผมได้ทำการเตรียมเอาไว้ อันนี้ชื่อ tank cap นะครับ ซึ่งเป็นฝา ที่เราก็เลือกแกน 2 แกนนะครับ ระหว่าง แกนของฝาแล้วก็แกนของถังน้ำมันนะครับ จากนั้นก็มาระบุ reference ก็คือ body ที่ผมเพิ่ง import เข้ามา ก็คือผมจะ copy feature พวกนี้ มาอยู่ตรง ถังน้ำมันนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค จากนั้นนะครับผมก็ จะทำการซ่อน ชิ้นส่วน 2 ชิ้นนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการเจาะรูฝาของ ถังน้ำมันนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง boolean operation เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะคลิกระหว่าง body นี้กับ อีก body หนึ่งที่ผมเพิ่ง import เข้ามา แต่ครั้งนี้ผมจะใช้เป็น subtract นะครับ ก็คือให้มันลบออก จากนั้นก็ติ๊กโอเค จะเห็นได้ว่ามันก็จะทำการเจาะ ผิว surface ของเราให้นะครับ ตาม body ที่เราเพิ่ง import เข้ามา จากนั้นผมก็จะทำให้เป็นขอบโค้งเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมก็จะทำให้เป็น กลวงนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง shell คำสั่ง shell ผมก็คลิกที่ shell นะครับ แล้วก็เลือก Surface Surface นะครับ อันนี้ผมจะให้ความหนาเป็น 3 อันนี้มันก็จะเจาะรูให้นะครับ แล้วก็คว้านเนื้อข้างในออกมาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น ฝาครอบถังน้ำมันนะครับ จากนั้นผมก็จะโชว์ พวก ฝาเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โมเดลถังน้ำมันที่สมบูรณ์นะครับ เรามาดูกันว่าเวลาประกอบเข้ากับมอเตอร์ไซค์แล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นรูปที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชัน flexible modeling นะครับ ฟังก์ชัน freestyle modeling นะครับ ประโยชน์ของมัน ก็ขอ อนุญาตจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าผู้เข้าชมทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการ เข้าชมครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ